วันนี้นะครับขออนุญาตนะฮะตอบโต้นะครับ โฆษกพรรคกล้าธรรมสักนิดหนึ่งนะครับนะที่ท่านออกมาแถลงการว่าการย้ายพรรคของคุณกฤษนะครับสสชลบุรีเนี่ยนะครับนะคือเขามองว่าในเมื่อพรรคคุณน่ะ ไม่ดีนะครับนะอุดมการณ์ไม่มีนะครับแต่ว่าสสที่เขาต้องการทำเพื่อประชาชนเขาถึงต้องย้ายพรรคไปอยู่พรรคการเมืองที่ดีกว่าถูกไหมครับนะ นั่นคืออย่างพรรคกล้าธรรมถูกไหมครับคือมองว่าพรรคประชาชนเป็นพรรคที่คนไม่เอาเองนะฮะแล้วก็ควรจะต้องให้เขาย้ายพรรคเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมันถึงอยู่ถูกต้องนะครับนะก็อยากจะตอบโต้อย่างนี้นะครับพรรคประชาชนเขาไม่ได้มีปัญหาที่คุณกฤษนะครับนะจะย้ายพรรคหรือไม่ย้ายพรรคนะครับเขาเชิญนะครับนะแต่ปัญหาคือคุณกฤษนะครับนะมาเรียกร้องให้พรรคขับออกไงนะฮะการที่คุณบอกว่าคุณกฤษเป็นสสดีแล้วพรรคขับออกคุณก็โยนขี้ให้พรรคประชาชนไงถูกไหมครับนะพรรคประชาชนเขาไม่ได้มีความ ที่จะทำให้การเมืองมันเสียหายเขาอยากให้ตรงไปตรงมานะครับถ้าคุณกฤษเป็นคนดีหรือโฆษกพรรคกล้าธรรมบอกว่าคุณกฤษเป็นคนดีพรรค กล้าธรรมเป็นคนดีนะครับนะพรรคประชาชนเนี่ยเขาสนับสนุนนะครับนะก็แค่ว่าให้ลาออกไปแค่นั้นเองนะครับนะคุณจะให้เขาขับพ้นพรรคเนี่ยมันก็ไม่ได้ไงนะครับเท่ากับว่าเขาไปใส่ร้ายป้ายสีคุณกฤษถูกไหมครับนะเพราะฉะนั้นคุณกฤษต้องลาออกนะครับนะพรรคกล้าธรรมต้องกลับไปคิดให้ดีๆนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับนะพรรคกล้าธรรมนะคิดว่า พรรคตัวเองสะอาดเจ๋งถูกไหมครับแล้วดีแล้วใช่ไหมครับที่คุณจะมาต่อสู้ทางการเมืองด้วยความตรงไปตรงมาและชอบธรรมกับพรรคประชาชนผมว่าดีนะฮะแต่ระวังไว้หน่อยนะครับว่าพรรคกล้าธรรมเนี่ยแผลมันเยอะนะครับนะแผลมันเยอะนะครับผมว่าสนุกนะครับงานนี้นะครับนะและการที่มี คุณไผ่นะครับนะไปฟ้องสสพรรคกล้าธรรมผมว่าสนุกอีกนะครับนะเพราะประเทศไทยนะครับประชาชนจะได้ประโยชน์การขุดคุยการอภิปรายนะครับนะหรือการพูดอะไรในของสสเนี่ยนะครับแล้วก็มาฟ้องร้องกันเนี่ยผมว่าสนุกนะครับในคราวนี้นะครับสสทั้งประเทศทั้งสภานะครับนะเวลาท่านขึ้นปราศัยท่านระวังไว้ให้ดีนะครับเพราะพี่น้องประชาชนนะครับเขาจะขุดคุยนะครับออกมาแน่นอนนะครับนะของพรรคกล้าธรรมก็เช่นกันนะครับผมว่าไอ้เลือกตั้งที่เขต8บ้างหรือที่หัวหน้านฤมลออกไปพูดตรงนี้บ้างนะครับมันจะถูกขุดคุยออกมาทั้งหมดนะครับเป็นผลดีกับคนทั้งประเทศนะครับนะขอบคุณคุณไผ่ลิกด้วยนะครับที่มีการดำเนินการต่างๆนะครับนะเพราะฉะนั้นมันเป็นการเปิดหน้า ถลกนักการเมืองของประเทศไทยนะครับให้ประชาชนได้รับรู้ว่าพรรคการเมืองไหนที่มีอุดมการณ์พรรคการเมืองไหนที่ทำด้วยความถูกต้องอย่างแท้จริงนะครับนะครั้งนี้นะครับผมว่าก็ดีนะครับพรรคกล้าธรรมกำลังเป็นพรรคเนื้อหอมกำลังเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับแล้วก็พยายามที่จะมาชนกับพรรคประชาชนซึ่งเป็นพรรคที่อยู่ในหัวใจประชาชนมา ตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่ก้าวไกลนะครับแล้วเป็นพรรคประชาชนปัจจุบันนี้นะครับผมว่าการเมืองมีสีสันครับอย่างนี้นะครับเราจะได้เห็นพี่น้องประชาชนคงจะได้เห็นการเมืองที่ถูกต้องตรงไปตรงมาและตาสว่างนะครับนะก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะแต่บอกนะครับอีกทีหนึ่งนะครับนะคุณอย่าให้เขาไล่ออกจากพรรคหรือ ออกไล่ออกมีมติให้พ้นจากพรรคนะครับนะเพราะพรรคประชาชนเขาทำไม่ได้นะครับนะเขาทำให้การเมืองให้แบบนั้นไม่ได้แต่จะให้ดีที่สุดนะครับเขามีทางแนะแล้วให้ลาออกนะครับนะลาออกไปเนี่ยครับสง่างามนะครับแล้วก็ไปอยู่อย่างพรรคกล้าธรรมที่ว่าสง่างามแล้วลงนะครับเป็นพรรคน้องใหม่แข่งกันกับพรรคประชาชนเลยนะครับนะฝากนะครับผู้บริหารของพรรคกล้าธรรมนะครับนะ